สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับคุณครูเจนนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในรูปแบบใหม่นะคะ เรียนในเรื่องของการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นนะคะ สืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องข้อมูลสารสนเทศเรารู้ไปแล้วแหละว่าข้อมูลคืออะไร ชนิดข้อมูลคืออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น เรามาดูว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือจอภาพมอนิเตอร์นะคะ จอภาพนะคะเป็นอุปกรณ์แสดงผลนะคะ มีรูปร่างคล้ายๆทีวีเลย สามารถแสดงผลได้ทั้งตัวหนังสือภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะคะ ต่อมาเป็นเคสนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงเข้าใจผิดว่าเคสคือ CPU ทุกคนคงเรียกไอ้ตัวเคสเนี่ยว่า CPU แน่ๆใช่ไหมคะ ที่จริงแล้วมันไม่ได้เรียกว่า CPU นะคะ ตัวนี้นะคะคือเคส เคสก็คือโครงหรือกล่องไว้สำหรับประกอบอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ไว้ภายในนั่นเอง อย่าจำสับสนนะคะ ต่อไปจะเป็นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดคืออุปกรณ์รับข้อมูลนะคะ ใช้ในการเรียงตัวของปุ่ม ซึ่งแต่ละปุ่มเนี่ยก็มีทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์โดยปกติแล้วนะคะ คีย์บอร์ดใช้สำหรับพิมพ์ตัวหนังสือ ตัวเลขเข้าไปยังโปรแกรมต่างๆ นั่นเอง อันต่อมาก็คือเมาส์ เมาส์นะคะเป็นอุปกรณ์รับข้อมูล ซึ่งการใช้งานในปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ที่มีสาย เมาส์ที่ไม่มีสาย ซึ่งเมาส์ไม่มีสายนะคะ เราจะเรียกว่าเมาส์อินฟราเรด และแบบมีลูกกลิ้งกับแบบมีแสง ซึ่งแบบมีแสงนะคะ จะไม่มีลูกกลิ้ง เราจะเรียกว่า optical นะคะ ต่อมาจะเป็น power supply นะคะ power supply ตัวนี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ที่คอมพิวเตอร์มีนะคะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เพราะว่า power supply จะอยู่ในตัวของเคสนั่นเองนะคะ อันต่อมาจะเป็นเมมบอร์ดนะคะ เมมบอร์ดเป็นแผงวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่ที่รวมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญเอาไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนควบคุมการทำงานอุปกรณ์ต่างๆ ภายในตัว PC ทั้งหมด มีหน้าที่รวบรวมเอาชิป IC รวมทั้งการ์ดต่อพ่วงอื่นๆ เข้าด้วยกันกับเมมบอร์ดเป็นอันเดียวกันนะคะ อันต่อมาก็นี่นะคะคือ CPU CPU มีขนาดแค่นี้เล็กๆนะคะ เป็นหน่วยประมวลผลกลาง หรือเขาเรียกว่าสมองของคอมพิวเตอร์ มีอีกชื่อหนึ่งว่า processor หรือชิป เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญของฮาร์ดแวร์มาก เพราะมีหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไปทางอุปกรณ์ ตามชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ผู้ใช้ต้องการในการใช้งานประมวลผลกลางนั่นเอง ต่อมาจะเป็นฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์นะคะ มีแผงวงจรสำหรับการควบคุมการทำงาน ประกอบที่อยู่ด้านล่าง พร้อมกับช่องเสียบสายสัญญาณและไฟเลี้ยง ส่วนประกอบภายในจะถูกปิดผนึกไว้อย่างมิดชิดเลยนะคะ โดยฮาร์ดดิสก์ส่วนใหญ่จะประกอบด้วยแผ่นจานแม่เหล็ก2แผ่นหรือมากกว่า มาจัดเรียงอยู่บนแกนเดียวกัน อันต่อมาการ์ดแสดงผล การ์ดแสดงผลใช้สำหรับเก็บข้อมูลที่ได้รับจาก CPU โดยที่การ์ดบางรุ่นเนี่ยสามารถประมวลผลในตัวการ์ดได้เลย ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระการประมวลผลของ CPU จะทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นเร็วขึ้น การ์ดจออันเดียวกันค่ะ ก็คือเมื่อมีความจำที่มากขึ้นจะรับข้อมูลจาก CPU ได้มากขึ้น จะช่วยในการแสดงผลจอที่แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นแรม แรมเป็นหน่วยความจำหลักแต่ไม่ถาวร ซึ่งจะต้องมีไฟมาหล่อเลี้ยงอุปกรณ์ตลอดเวลาในการทำงาน ถ้าหากเกิดไฟฟ้ากระพริบหรือดับ ข้อมูลที่ถูกบันทึกในหน่วยความจำจะหายไปเลยนะคะ หลักการทำงานคร่าวๆของแรมนั่นก็คือเริ่มต้นจากการรับข้อมูลจากผู้ใช้ผ่านอุปกรณ์ Input จากนั้นส่งข้อมูลไปยัง CPU ในการประมวลผล เมื่อ CPU ประมวลผลเสร็จ แรมจะรับข้อมูลที่ได้รับการประมวลผลแล้วออกไปยัง Output ต่อไปค่ะ นี่ก็คือ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้
ค่ะหลังจากที่เราเรียนเนื้อหากันไปแล้วนะคะ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพพร้อมระบายสีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่นักเรียนชื่นชอบมา 2 อย่าง พร้อมอธิบายการใช้งานของอุปกรณ์นั้นๆนะคะ นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ที่ครูให้ไป หรือจากแหล่งข้อมูลอื่นๆได้นะคะ โดยวาดใส่กระดาษ A4 ส่งงานโดยการถ่ายรูปใบงานที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ลงในกลุ่มไลน์ ส่งงานภายในวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ทักไลน์มาถามรายละเอียดได้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนขอบคุณค่ะ